เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ปลา
ไม่ได้ไม่มีปลาเดี๋ยวหล่นไปนั่งทำไม ลุกขึ้นมาลูก เปียก มันเปียก ลุกขึ้นมาเร็ว ค่อยๆลงมานะค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมานะ ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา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  ขึ้นมาโอ้โหโอเคน่ารักมากโบกมือบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาแขนเสื้อไปไรลูก แขนเสื้อไปไรเอาใส่ให้ดี ใส่ให้ดีแขนเสื้อเป็นไรอ่ะ ไม่ใส่ให้ดีล่ะ แขนเสื้อเป็นอะไร แขนเสื้อเป็นอะไร ไม่ได้อย่าขึ้นไป ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ บันไดมีให้ขึ้นไม่ขึ้นเอ้า ขึ้นมาดิ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นพอพอพอ ไปเคาะประตูเรียกแม่เลยบอกแม่เปิดประตูเร็ว ไปขึ้นรถ ขึ้นรถเลย โอ้ โห ขึ้นรถแล้วเหรอ กลับบ้านเถอะ